สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ฟิสิกส์รอบรู้กับครูจานะคะ เราได้เรียนเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ในแนวตรงกันไปก็เยอะแล้วนะคะ วันนี้ครูจะมาพูดถึงอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือโมเมนตัม โมเมนตัมคืออะไร เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนที่ยังไง เดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้กันค่ะ มาดูความหมายของโมเมนตัมกันนะคะ โมเมนตัมหมายถึงปริมาณหนึ่งที่บอกการเคลื่อนที่ของวัตถุ และเป็นปริมาณเวกเตอร์ ที่มีทิศตามทิศของความเร็วในการเคลื่อนที่จะทำให้วัตถุหยุดนิ่งนะคะ ดูจากรูปนะคะ รถเคลื่อนที่ด้วยความเร็วไปทางขวา นั่นแปลว่าโมเมนตัมของรถคันนี้ก็จะมีทิศในทางขวาเหมือนกันค่ะ ซึ่งวัตถุจะมีโมเมนตัมมาก จะทำให้หยุดรถได้ยากกว่าวัตถุที่มีโมเมนตัมน้อยๆนะคะ ซึ่งสมการที่ใช้ในการคำนวณหาโมเมนตัม เราจะหาได้จาก P เป็นสัญลักษณ์ของโมเมนตัมนะคะ ใช้จะมีเครื่องหมายเวกเตอร์อยู่บนตัว P ด้วยนะคะ P เท่ากับ เอ็ม วี ซึ่ง P คือโมเมนตัม หน่วยของโมเมนตัมมาจากมวลกับความเร็วคูณกัน นั่นคือกิโลกรัมเมตรต่อวินาทีค่ะ ลองมาทำตัวอย่างกันนะคะ ชายคนหนึ่งมีมวล ห้าสิบ กิโลกรัม เดินด้วยความเร็ว สิบ เมตรต่อวินาทีไปทางทิศตะวันตก จงหาโมเมนตัมของชายคนนี้ มีสูตรเดียวที่ใช้หาโมเมนตัมนะคะ นักเรียนลองทำด้วยตัวเองดูก่อนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าโจทย์ข้อนี้ทำยังไง โจทย์ให้มวลมา ห้าสิบ กิโลกรัม ให้ความเร็วมา สิบ เมตรต่อวินาที ถามหาโมเมนตัม สูตรการหาโมเมนตัมก็คือ เวกเตอร์ P เท่ากับ เอ็ม วี ใช่ไหมคะ มวลให้มาแล้ว ห้าสิบ กิโลกรัม แทนค่าลงไปเลยค่ะ ห้าสิบ ความเร็วให้มาแล้ว สิบ เมตรต่อวินาที แทนค่าลงไป สิบ เมตรต่อวินาที มีค่าเท่าไหร่คะ ห้าร้อย หน่วยของมวลคือกิโลกรัม หน่วยของความเร็วคือเมตรต่อวินาที เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่าโมเมนตัมของชายคนนี้เท่ากับ ห้าร้อย กิโลกรัมเมตรต่อวินาทีค่ะ มาลองทำอีกสักหนึ่งตัวอย่างกันค่ะ วัตถุมีมวล หก กิโลกรัม เคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งด้วยความเร่ง สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง หลังจากเวลาผ่านไป สาม วินาที จะมีโมเมนตัมเท่าใด ลองทำด้วยตัวเองก่อนนะคะ ข้อต่อไปนะคะ วัตถุมีมวล หก กิโลกรัม เคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งด้วยความเร่ง สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง หลังจากเวลาผ่านไป สาม วินาที จะมีโมเมนตัมเท่าใด มาดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้มวลมา หก กิโลกรัม เคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่ง หยุดนิ่งแปลว่าความเร็วต้นมีค่าเท่ากับ ศูนย์ นะคะ ศูนย์ เมตรต่อวินาที ความเร่งก็คือ A เท่ากับ สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง เวลาคือ t เท่ากับ สาม วินาที โจทย์การหาสูตรการหาโมเมนตัมก็คือเวกเตอร์ p เท่ากับ mv ใช่ไหมคะ มวลเรารู้แล้ว ทีนี้เราจะหา v ได้จากไหน มันเป็นการเคลื่อนที่แนวตรง เพราะฉะนั้นเราจะหา v จากสูตร v เท่ากับ u บวก at ค่ะ u คืออะไร u คือ ศูนย์ a รู้แล้วความเร่งคือ สอง เมตรต่อวินาทียกกำลังสอง และ t คือ สาม เพราะฉะนั้น v มีค่าเท่ากับ หก เมตรต่อวินาทีนะคะ ทีนี้มาหาโมเมนตัมกัน p เท่ากับ mv มวลคือ หก กิโลกรัม และ v คือ หก กิโลกรัมเหมือนกันค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้โมเมนตัมมีค่าเท่ากับ สามสิบหก กิโลกรัมเมตรต่อวินาที ต่อไปจะเป็นเรื่องของแรงและการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมค่ะ การเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมซึ่งเกิดจากแรงมากระทำ เราได้ทราบกันไปแล้วนะคะว่าถ้าวัตถุเคลื่อนที่ก็จะมีโมเมนตัมด้วย เมื่อวัตถุเปลี่ยนแปลงความเร็วก็จะทำให้โมเมนตัมของวัตถุเปลี่ยนแปลงไปด้วย แล้วถ้าวัตถุอยู่นิ่งๆ แล้วเราไปออกแรงกระทำกับวัตถุ ถ้าเราออกแรงมากๆ ก็จะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ด้วยความเร็วมากขึ้น แต่ถ้าออกแรงกระทำน้อย วัตถุก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วน้อยๆด้วยนะคะ เดี๋ยวเราลองมาพิจารณาจากรูปนี้กันค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแรงและการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมกันนะคะ ข้อนี้ถ้าครูออกแรง F กระทำกับวัตถุมวล M ด้วยความเร็ว U และออกแรงทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปได้ด้วยความเร็ว V โดยที่ T จะเท่ากันนะคะ ซึ่งเราจะมาพิจารณาโมเมนตัมก่อนที่จะถูกแรงกระทำและถูก และหลังจากที่ถูกแรงกระทำนะคะ ก่อนที่จะถูกแรงกระทำเราจะได้เป็นโมเมนตัมหนึ่งเท่ากับ mu เพราะว่าตัวนี้คือ u ความเร็วต้นนะคะ หลังจากถูกแรงกระทำจะเปลี่ยนเป็นความเร็วปลายจะได้เป็น พี สอง เท่ากับ mv ตัวนี้จะเป็นเวกเตอร์ทั้งคู่นะคะ และจากกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันนะคะ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ เราจะได้ว่า ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ซึ่ง A ในที่นี้เราจะหาได้จาก A คือการเปลี่ยนแปลงของความเร็วใช่ไหมคะ จะเป็น V ลบ U ส่วนด้วย T เราก็แทนค่าลงไปค่ะ ทำให้เราได้ F เท่ากับ เอ็ม วี ลบ เอ็ม ยู ทั้งหมดส่วนด้วย T ตัวนี้คือสูตรของแรงและการเปลี่ยนโมเมนตัมนะคะ โดยที่ เอ็ม วี ก็คือ พี สอง เอ็ม ยู คือ พี หนึ่ง เพราะฉะนั้น F จะเท่ากับการเปลี่ยนแปลงของโมเมนตัม พี หนึ่ง อ่ะ พี สอง ลบ พี หนึ่ง ส่วนด้วยเวลา F คือการเปลี่ยนแปลงโมเมนตัมหรือการดลนะคะ อีกอย่างหนึ่งเราจะเรียกว่าการดล เขียนได้แบบนี้ค่ะ เดลต้า P ส่วนเดลต้า T ซึ่งตัวแปรของสูตรนี้นะคะ เวกเตอร์ F ก็คือแรงลัพธ์ที่คงตัวที่กระทำต่อวัตถุมวล m ส่วน mu ก็คือโมเมนตัมของวัตถุก่อนที่จะออกแรงกระทำค่ะ mv คือโมเมนตัมของวัตถุหลังจากออกแรงกระทำ mv ลบ mu คือโมเมนตัมที่เปลี่ยนแปลงไปในช่วงหนึ่งหน่วยเวลานะคะ เดลต้า t ก็คือช่วงเวลาที่โมเมนตัมเปลี่ยนไปค่ะ มาลองทำโจทย์ข้อนี้กันดูนะคะ เครื่องยนต์ของรถที่มีมวล หนึ่งจุดห้า ตัน จะทำให้แรงที่พื้นกระทำต่อล้อมีค่าเท่าใด เมื่อทำให้รถเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่งไปในแนวตรง จนมีความเร็ว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในเวลา สิบ วินาที อ่ะ เรามาดูเฉลยกันนะคะ โจทย์ให้อะไรมาบ้าง โจทย์ให้เครื่องยนต์ของรถที่มีมวล หนึ่งจุดห้า ตัน รถที่มีมวล หนึ่งจุดห้า ตัน คันนี้นะคะ แต่อย่าลืมว่ามวลเราต้องใช้เป็นกิโลกรัม เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดห้า ตันจะมีค่าเท่ากับกี่กิโลกรัมคะ หนึ่ง ตันมีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน กิโลกรัม เพราะฉะนั้น หนึ่งจุดห้า มีค่าเท่ากับ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม นั่นแปลว่าเครื่องยนต์อันนี้มีมวล หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัมนะคะ เขาถามว่าจะทำให้แรงที่พื้นกระทำต่อล้อมีค่าเท่าใด เมื่อให้รถเคลื่อนที่จากจุดหยุดนิ่ง จุดหยุดนิ่งแปลว่า U มีค่าเป็น ศูนย์ จนมีความเร็ว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อวินาที อ่ะ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ความเร็ว เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ V หน่วยของ V ในระบบ เอส ไอ จะต้องเป็นเมตรต่อวินาที เราก็ทำการแปลงให้อยู่ในหน่วยเมตรต่อวินาทีดังนี้ค่ะ หนึ่งกิโลกรัม อ่าหนึ่งกิโลเมตร มีค่าเท่ากับ หนึ่งพัน เมตรนะคะ เจ็ดสิบสอง กิโลเมตร ก็นำเจ็ดสิบสอง มาคูณกับ หนึ่งพัน โดยที่ หนึ่ง ชั่วโมง มีค่าเท่ากับ สามพันหกร้อย วินาที ศูนย์ตัดศูนย์ ศูนย์ตัดศูนย์ หาค่าได้เท่ากับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาทีนะคะ อ่า v มีค่าเท่ากับ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ในเวลา สิบ วินาที เท่า แปลว่า t เท่ากับ สิบ วินาที เขาให้หาแรง เพราะฉะนั้นเราจะใช้สูตร F เท่ากับ m ในวงเล็บ v ลบ u ส่วนด้วยเดลต้า t มวลคือเท่าไหร่คะ ที่เราหาเมื่อกี้ มวลคือ หนึ่งพันห้าร้อย กิโลกรัม v ความเร็วปลายคือ ยี่สิบ เมตรต่อวินาที ความเร็วต้น u หยุดนิ่ง แปลว่า u เท่ากับ ศูนย์ เวลาที่เปลี่ยนแปลงไปคือ สิบ วินาทีนะคะ จะได้เป็น หนึ่งพันห้าร้อย ในวงเล็บ ยี่สิบ ส่วน สิบ ตัดตัดนะคะ ข้อนี้เราจะได้ แรงที่พื้นกระทำต่อล้อเท่ากับ สามพัน หน่วยของแรงมีหน่วยเป็นนิวตัน แรงเป็นปริมาณเวกเตอร์ อย่าลืมใส่เครื่องหมายเวกเตอร์นะคะ
อย่าลืมกลับไปทบทวนเนื้อหาและฝึกทำแบบฝึกหัดกันเยอะๆนะคะ อย่าลืมว่าฟิสิกส์อยู่รอบๆตัวเรา วันนี้สวัสดีค่ะ